ขอสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมอ้ายทิดหมาน ในช่วงหมานช่างรื้อครับ จริงๆคลิปนี้ผมตั้งใจที่จะออกไปล่าหาขุมทรัพย์ใต้ดินกันนะครับ แต่ปรากฏว่า พี่หลงของเราทานหมดทริปนี้จึงถือโอกาสที่จะมา DIY ก็แล้วกัน DIY ให้ ชาร์จแบตได้จะได้ประหยัดถ่าน 9 โวลต์ 2 ก้อนมันก็ไม่ถูกนะ ก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไป ด้วยการ DIY นะครับ เป็นยังไง ไปดูกัน ไป มา <coughs> นี่คือ กะโหลกไอ้หลง นะครับ อันนี้ผมเจาะไว้แล้วแหละ กะว่าจะไว้ตำแหน่งนี้น่าจะ work นะครับ เราจะใช้โมดูล ตัวนี้นะครับ แปลงไฟจาก 3.7 เป็น 9 โวลต์ เพื่อ จ่ายไฟให้กับตัวนี้ มาเรามา ดูว่า ยังไง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เป็นถ่าน เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่เป็นขั้วบวก 3.7 โวลต์ อันนี้ตัวลบ บวก ลบ ไฟเข้านี้ปุ๊บ มันก็จะมาออกตรงนี้ ไฟออก ไฟ ออก 3.7 โวลต์ ไฟ ออกที่ 9 โวลต์ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เราจะมาปรับจูนกันว่า ตอนนี้ไฟมันอยู่ที่เท่าไหร่ ขั้วบวกขั้วบวกเสียบเข้าไป สไตล์ช่างบ้านๆนะครับ อย่าถือสาอะไรมาก ไม่มีหลักวิชาการอะไรหรอก ตามความเข้าใจของฉันนี่แหละ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับนี่ไง ลักษณะแบบนี้ เอานี่ออกก่อน ไฟออกงี้นะ เรามาดูกันว่าตอนนี้ไฟออกอยู่ที่เท่าไหร่ ต้องใช้หนู ในการวัด ทำไมมืดจังเลย หนูมิเตอร์ พังขั้วบวกอยู่นี้ขั้วลบอยู่นี่ ต้องดูให้ถูกขั้วด้วย เดี๋ยวม้อย ไฟออกอยู่ที่ 6 โวลต์ครับ ยังไม่พอใช้สกรูไร มันจะมีจุดตรงนี้ครับ ในการ ปรับจูนเพิ่มไฟขึ้น หมุนเลย ปึ๊บ เพราะอันนี้ลด หมุนตามเข็มนาฬิกามันจะลด ต้องหมุนทวนเข็ม เพิ่ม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  เสร็จแล้ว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 ไม่ต้องรีบนะครับ ไปเรื่อยๆ 7 7 8 8 8 8 8 9 โอ้ยเยอะเกิน ลดลงมาหน่อย หมุนตามเข็มนาฬิกา ลดลงมาอีก 908 88 เลขที่ออก 908 ก็ถือว่าโอเคครับ 908 ก็ใช้ได้ตามที่เราต้องการแล้ว ในส่วนโมดูลของเราเสร็จแล้วครับ ปรับจูนเสร็จแล้ว ในส่วนของแบตเตอรี่ผมจะต่อเป็น เขาเรียกอะไรวะ ต่อขนานกันนะ อย่างเงี้ย บวกกับบวก ลบกับลบ อะไรอย่างเงี้ย เรามารื้อ ไอ้เจ้าหลงก่อน พัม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 ปึ้ง อ๋อ นี่คือไอ้หลง ข้างในไอ้หลงนะจ๊ะ จะเป็นอย่างนี้ มาต่อ ปึ๊บ อย่างนี้นะจ๊ะ เอานี่ออกก่อน นะครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมเจาะไว้มันแลดูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยปรับแต่งทีหลัง ผมกะว่าผมจะวางโมดูลไว้อย่างนี้ ประมาณนี้แหละ อยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งมันส่วนแบตเตอรี่ตรงนี้ผม เจาะไว้แล้วสองรูนี้ เจาะไว้แล้ว ก็จะเอาแบตเตอรี่เนี่ย มาไว้ ตรงนี้ ไว้ตรงนี้อย่างนี้นะครับ มันก็จะโผล่มาอย่างนี้หน่อยนึง ผมจะต่อสายโมดูลก่อนแล้วกันเพื่อให้ตัวผมเนี่ย ทำงานได้ง่าย กว่า แรกนะครับ สายไฟออกผมจะใช้ ขาวบวก ดำลบแล้วกัน เป็นไฟออก ไฟเข้า ใช้ขาวบวก ดำลบ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราใช้กาวแท่งนี่กาวนี่ มีแต่ไอตัวนี้แต่ไม่มีปืน ไฟแช็กสิ คนเลย ประมาณนี้ ปั๊บ ต้องแคะแซะแงะออกก่อน อันนี้ผมจะรวมสายนะครับ ดำลบ แดงบวก ได้แล้ว แล้วก็จะใส่ท่อหด ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากปรับแต่งแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เสียบปึ๊บ ไฟแดงๆไหม ไฟแดงๆ ไฟแดงๆว่าชาร์จอยู่ ถ้าออกไฟเขียวๆแสดงว่าเต็มแล้ว ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวมาทดลองกันเลยนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วครับตกแต่งผมตกแต่งใหม่ นี่ฮะ อาจจะดูไม่สวยมากแต่ก็ใช้ได้อยู่ เรามาดูกันว่าใช้ได้ไหม เปิดเครื่องเปิดเครื่องเปิดเครื่อง แป๊บ นี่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  หลังจากที่ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ ถือว่าผ่านถือเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการใช้แบตเตอรี่ 9 โวลต์จากสิ่งที่มีอยู่แล้วเพิ่มเติมคือซื้อ โมดูลเข้ามานิดหน่อย ไม่กี่สิบบาท รวมค่าจัดส่งก็ไม่ถึง100ฉุกเฉินก็ใส่ power bank ได้ โอเคขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ